ไพ่อยู่ไหน
เอาเจ๊
แทงกี่มือ
หนูแทงขาหนึ่งค่ะเจ๊
แทงขาหนึ่ง
ค่ะ
เท่าไหร่
5 บาท
นี่ดอกมึงจะแทงเราตำรวจไงวะ5 บาท
อีบ้า
ทำไม
ภาษาไพ่ภาษาบ่อนเนี่ย5 บาทคือ500
กูรู้ภาษาไพ่ภาษาบอลคือ500 5 บาทเนี่ยสำหรับอีแย่เนี่ยมันเอาเหรียญ5แทงเลยนะเว้ย
แทงค่ะ
เห็นไหมกูพูดผิดไหม
แย่
แทงเยอะๆหน่อยเยอะๆหน่อย
นี่เจ๊หนูจนนะหนูไปทำงานเอาเนี้ยหนูแทงขาหนึ่งเนี่ย100
แทง100
ค่ะ
เชี่ยวัน20 5 บาทก็ได้
5 บาทก็ได้เนาะ
มีน้อยแทงตามน้อยมีมากแทงตามมาก
เอาเจ๊เจ๊สวัสดีค่ะ
เล่นหาเลย
เล่นไพ่เล่นอะไรเห็นไปเล่นเปตองไง
เขาเรียกไพ่อะไรอ่ะ
ป๊อกเด้งอ่ะป๊อก8ป๊อก9
ป๊อก8ป๊อก9เหรอเขาเล่นยังไงกติกามียังไงมั่งอ่ะ
นี่มึงไม่รู้จริงเหรอ
เราไม่รู้ไงถึงเลยถามนี่ไง
ป๊อก8ป๊อก9นี่นะมี8กับเต้ป๊อก8มี9กับเต้ป๊อก9ถ้าสีเดียวกัน2ใบ2เด้งสีเดียวกัน3ใบ3เด้ง5แต้มอยู่ก็ได้จะจั่วก็ได้แล้วแต่เมิง
สามเหลืองนี่สามเล่งไหมอ่ะ
ใช่
ตองนี่ห้าเล่งใช่ไหมอ่ะ
รู้มากกูเป็นเจ้าเองเลย
คือไงแล้วเกินกูสงสัยกูก็ถามลูกกติกาแต่ละบอกมันไม่เหมือน
มึงก็รู้แต่มึงแกล้งโง่ไง
ใช่
กูไม่ได้แกล้งกูโง่จริง
ควาย
แทง
ๆกูถ้าอยากกูก็กูฉลาดกูเป็นนายกไปแล้ว อ้าวเหี้ยไม่น่าครึ่งก็ครึ่งบวย1,000
บวยเท่าไหร่นะ
1,000
โอ้ยอมลิ้นเปื่อยเนี่ยบวย1,000
กูไม่ได้ซื้อบวยเค็มกูแทงขับบวย
หาบวย1,000โอ้ยนี่กะเจ้าล้มละลายเลยไง
อ้าวทำไมอ่ะ
กูแทง5 บาท 20มึงแทง1,000เลยเหรอ
มาเล่น5 บาท 20 บาทอ่ะ เล่นรอตำรวจเหรอเล่นให้มันไล่เสียเลยเวลายิ่งมีน้อยอยู่
ให้ขาเดียวนะเว้ยขาบวยนะ
โอเค
โอเค ตัดไหม
มาหนูตัดเอง
อีดอก5 บาทไม่ต้องเลยนะเดี๋ยวกูเอง
อีเหี้ยอีเสียไม่ต้องตัดกู1,000
ใหญ่
1,000มันไม่ได้จับไพ่เลย
อ้าว
มองหน้ากูส้มเตียนเลย
ป๊อก9 2เด้งเกณฑ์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 
เจ๊
นี่กูแทงสองตากูไม่มีโอกาสได้จับไพ่กูเลยแม้แต่
เฮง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 
ไม่ไปเฮงตรงนั้นอ่ะเจ๊
อ้าวนี่เฮงอ่ะ
ยืดหยุ่นได้ไหมอ่ะ
อะไรนั่นอ่ะมึงแทง5 บาทก็น้อยแล้วนี่มึงแทง3 บาท
หนูเหลือเท่านี้อะเจ๊ตาสุดท้ายก็ได้เอา
เก็บไว้ซื้อเกลืออมแล้วกูว่า
จ้า
3 บาทเนี่ย
เงินเดือนมันยังไม่ออก
อ่ะตัดไหม
ตากสี่ตั้งพัน
อีแก่ ถ้ามึงตัดทีนี้กูถีบกระเด็นแน่
โอเค มึงตักก็ไล่กูก็ไม่ได้ว่าอะไรเอาตักสิ
กูตัดเอง
หนูตัดเอง
มันแทงทั้ง3 บาทให้เกียรติกูหน่อยให้มันตัก
อีดอกป๊อกเหรอ
หนูจัว
อ่ะแล้วจะโวยวายทำไม
เราทำเหี้ยอะไรมึงไพ่ดี
ก่อนนะ
ทีละมือทีละมือ
ละเมอ
ชอบเปลี่ยนไพ่
ห้ามนะห้ามนะมาแล้วมาแล้วแหลมหัวแหลมมาแล้
เร็วเร็วเร็วเข้า
ว
แม่งถือเสียบกันจัดแม่งถือเสียบกันเยะ แต่ก้าวมาเรียงเลยเนี่ยอะไร
เจเจค่ะ
อะไรอีกอะ
ขี้ลืมเนี่ยหนูขี้คือหนูเนี่ย
อะไร
ปั่นผ้าไว้ค่ะทุกคนค่ะหนูลืมไปเลยผ้ามาปั่นแห้งแล้วมั้งเนี่ย ไปก่อนนะ หนูมอบกินเลยกินเลยกินเลยหนูมอบ
อีงบน้อยอีปอดเสียนี่เสียหน่อยเลิก
ไป
มึงนี่ ไปไปไป
ผ้าแห้งแล้วปั่นไปก่อนเลยค่ะ
อ้าว
เอ้ยไพ่ โอ้โหลูกไพ่น่ากลัวมากเลยสยบสยอง
โอ้
เป็นเหี้ยอะไรอะ
เอาเร็วเร็ว
ท่า หน้าอกแรงกลับเลยอะ
โอ้ย
เลือดสูบฉีดแรงมาก
ปวดขี้
อีเหี้ยตั้งนานก็ไม่ปวดอีนั่งใต้ของเล่นในขายิ่งเหลือน้อยอยู่
ไปขี้ก่อนนะ
กูกินก่อนละอย่ารู้มากกูกินก่อนเดี๋ยวค่อยออกมาเมืองทอน เหี้ย
เหี้ยเหลือน้อยเลยสองคนสู้
มึงรู้มากเสียแล้วเลิก
เอามาอีกใบหนึ่ง
ฮะ นี่ถ้าวันนี้กูได้นะไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวกูจะพามึงเนี่ย เที่ยวพัดพงกูเหมาแท็กซี่ไปแล้ว
วันนี้วันศุกร์ด้วยลูกค้าเยอะ แต่แท็กซี่คงมาไม่ทันละ
ทำไม
มีรถปิกอัพมาจอดรอแล้ว
สีแดงใช่ไหม
ไม่ใช่สีออกเลือดหมูขะเขา แล้วมีเขียนไว้ใน191
นี่มึงอย่าไม่ใช่เวลาพูดเล่นนะเว้ย
ผมพูดเจียนๆกูไม่โกหก อ่ะมึงเคยนั่งรถปิกอัพเปิดใครเราแห่รอบตลาดไหม
เคยไปแต่งานบวชก็แห่รอบโบสถ์และรอบตลาดไม่มีหรอก
แต่วันนี้มี วันนี้กูไม่มีอารมณ์จะเล่นเลยว่ะบอกจริงๆ
อะไรวะ
อยากไปทำบุญอยากปล่อยนกปล่อยปลาอ่ะตังค์ที่กูก็ไม่เอากูให้มึงนะ ใช้อย่างประหยัดประหยัดนะช่วงที่กูไม่อยู่กับมึงอ่ะนะมึงไปก่อนใช้เข็มๆหน่อยนะเว้ย
เออ
ทองหายากนะ อยู่กี่วันกูก็ยังไม่รู้แล้ววันนี้วันศุกร์พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ประกันไม่ไรด้วย กูไปก่อนนะ เฮ้ยส้วมแต่ไม่ยังวะกูอยากเข้าส้วมกับมึงจังเลย ช่วงนี้นะเพื่อน
มึงพูดยังไงทำแม่งทำแม่ง
โอ้ย
เซ็งเป็นบ้าเลย อ้าวขามาแล้วจะเล่นก็เล่น เร็วๆเดี๋ยวคนนั้นออกมาขาก็เยอะเองอ่ะ ปวดท้องเลยพร้อมกัน แทงกี่ขา
ขาเดียว20
20เยี่ยแทงรอตำรวจไงวะฮะ เออ คดุนคดุนเป็นคไดคได
เจ้าหน้าที่
มาซะตกอกตกใจหมดเลยอ่ะทีแรกคิดว่าเป็นตำรวจ ไป แจกเลยนะ20นะ คุณเป็นอะไร ลุ้นสิลุ้นสิ
เป็นจ่า
เอาให้แน่จะเป็นเจ้าหน้าที่หรือจะเป็นจ่าฮะ
เป็นตำรวจ
โอ้โหควบ3ตำแหน่งเลยเหรอเจ้าหน้าที่จ่าตำรวจ
ไปโรงพัก
อะไรนะ
ไปโรงพัก
ไปโรงพักมาเองก็ไปเองสิจับให้ถูกแล้วชวนคนนี้ก็ไปอ่ะฮะ
ของกลางมันอยู่ตรงนี้นะ
นี่มันของกลางที่ไหนนี่มันของกู
จำนวนต่อหลักฐานเลยนะเนี่ยนะเนี่ยเงินเนี่ยบอกให้ไปโรงพัก
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
จะไปไหมเนี่ย
ก็บอกว่าไม่ไปไง
ลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย
จับทำไมเนี่ยจับทำไมเนี่ยจับทำไม
นี่อะไร จับตัวไง
ไม่ใช่ตัวนี่พุง
นี่ไง
นี่แขน
นี่ไง
เฮ้ยนี่ไข่
อีกหน่อยมันก็ฟักเป็นตัว ไปโรงพัก
โอ้ย
มานี่
ของกลางอยู่กับใครคนนั้นมีความผิดเหรอเอานี่ของกลางอยู่ที่จ่านี่
ใช่ถูกต้อง เอาไปสิอะไรนี่ไปโรงพักเลยไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ย อุ้ยตายแล้วศุกร์เสาร์อาทิตย์ด้วย
ไป
เฮ้ยเฮ้ยเขาผัด